สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศเช้าๆก่อไฟก็ไม่ติด มันเปียกครับ ไม้มันเปียก เมื่อวานก็ทำทั้งวันเลยครับ วิ่งไปซื้ออะไรอยู่ละหานทรายไม่มี ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะครับ นู้นมันหลุดอยู่ตรงนู้น ตอนแรกคือเอ่อตอนที่ลงตอนลงคลิปหลุดอยู่ตรงนู้นครับ หลุดอยู่ตรงนู้นเอาขึ้นได้ปุ๊บ เอาใส่ได้ ตึงจระบีปุ๊บ เดินมาขุดมาขุดมา ขุดมา มาหลุด มาหลุดอยู่ตรงนี้อีก อยู่แต่หลุดร่องถัดไปครับ หลุดอยู่ร่องกลาง เอาใส่ได้ปุ๊บ ตึงจระบีอีกปุ๊บ เดินไปเดินไปเดินไปขุดไปขุดไปขุดไป ขุดไปฝั่งนู้น ขุดไปฝั่งนู้น อ่า สองครั้งแรกหลุดทางล้อนำนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วก็ขุดกลับมา ขุดกลับมามาหลุดอยู่ตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ ทางนี้หลุดทางตัวเดินเลยครับ หลุดทางสปอกเก็ตเลย ค้ำขุดมา ค้ำเดิน แล้วก็ขุดมาขุดมามาถึงตรงนี้ ตรงนี้ถ้าจะไม่แฉะหน่อยครับ ก็เลยจอดไว้ตรงนี้ ไม่แฉะได้ไง เมื่อคืน เมื่อคืน อ่า เมื่อวานตอนกลางคืนฝนตกถล่มหนักเลยครับ แฉะเลยทีนี้ ก็เลยนี่ครับ เอาเจ้านิวฮอลแลนด์มาช่วย เอาโซ่เกาะ แล้วก็ดึงใส่ โอ้ ลำบากลำบนครับ ทำกับขี้โคลนด้วยแหละ ถ้ามันแห้งๆมันจะน่าจะทำง่ายอยู่ครับ ดึงใส่เมื่อวานก็ เมื่อ เมื่อวานตอนเช้าก็ฝนตกครับ มาทำเอาซะตอนเที่ยง งัดทำกันสองคนครับ พี่ก้อนครับ งัดเอาโซ่ดึง งัดใส่เพราะว่าบุ้งกีมัน มันเกาะไม่ได้อะมันตักไม่ได้อะมันอยู่ข้าง มันตกเข้าไปข้างในครับ ใส่ ใส่เสร็จก็ตึงจระบี ก็เดินมา ทำทางเดินมาเดินมาเรื่อยๆครับ มาถึงตรงนี้แหละ พอดีใกล้ทางหน่อย รถเข้าออกง่ายแล้วก็ ตรงนี้ตอนแรกไม่แฉะนะ เอาน้ำตักน้ำมาล้างครับ แฉะเลยทีนี้ สาเหตุก็มาจาก ซีลนะครับ ซีลกันจระบี มันเออมัน มันปิ้นนะครับ มัน นี่ แกะออกไปแล้ว จะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่กับ อยู่กับแกนมัน ตัวหนึ่งครับ เป็น เป็น อยู่กับแกนมันจะเป็นซีล แล้วก็จะมีเอ่อ ซีลพลาสติกอีกครอบกันสอง สองชั้น ดูครับ สองล้อนำ เดินไปเดินไปก็ ตึงจระบีเสร็จปุ๊บ แท็กตึงปุ๊บ เดินไปขุดได้สองต่อสามต่อก็ หย่อนครับ <laughs> หย่อนสุดเลย แต่ข้างนี้ไม่เป็นไรนะ ข้างนี้ไม่มีปัญหา แต่ข้างนี้ดู ดูโซ่เขาครับ ดู โอ้ย สภาพนี้ก็ มันจะเดินได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย มันจะขาดเนี่ย บูทเบิร์ดไม่มีแล้วครับ มีแต่สลักล้วนๆเลยครับ สลักก็สึกแล้ว ไม่เคยทำนะเนี่ย ไม่เคยซ่อม ไม่เคยอะไรเลยครับ ขับก็ยังไม่ค่อยเก่งครับ อย่างว่าแล้วเนาะ เรามันไม่มีวิชา ไม่มีอาจารย์สอน มีแต่ เอ่อ ฟูมฟักลักจำเอา นะครับ ดูเขา ดูเขาขุด ดูเขาทำ อาจจะ ช้าบ้าง คน ถ้าคนขุดเป็นก็วัน วันเดียววันครึ่งมั้งน่าจะเสร็จนี่มาขุดแถวนี้ครับ อันนี้น่าจะมี แถว ต่อ ต่อหนึ่งแหละมั้งนี่ นี่ต่อหนึ่ง ยาวไปเลย ไม่เคยซ่อมเลยครับ มีแต่จับ เคยจับนิดๆหน่อยๆ ตักดินใส่รถดำ พอมาขับเข้าจริงๆ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เหนื่อยดิ มันขุด น่าจะเป็นกับขุดตอยางได้มั้งมันกระดกอะ อาจจะช้าบ้างครับ แต่ว่า เป็นแล้วก็ ขุดได้ มันก็ เข้ามือแล้วก็มันมันก็ง่ายนะครับ เนี่ยมันมันมีปัญหากับข้อโซ่ตรงนี้แหละมัน มันหลุดครับสลักมันหลุด เดี๋ยวผมว่าจะเอาสลักตัวใหม่ใส่ มันมีสลักอยู่นะ สลักเขานี่ นี่ นี่สลักตัวเก่า เดี๋ยวจะเอามาเทียบกันดูว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน โน่ นาฬิกาปลุก ตื่นเช้านะครับนอนไม่ค่อยหลับ นอนในรถกระบะเอนเบาะนอนแล้วก็มัน นอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ ก็มานอนกับจีนุ่นนะครับ <laughs> ยุงก็เยอะ ทั้งไฟก็บ่ติด หาซื้ออะไรไม่ได้ครับ เมื่อวานไปซื้ออยู่อำเภอละหารทรายไม่มี มีตัวเดียว มีตัวเดียวก็ตัวที่อยู่ในนี้ มีอันเดียวอ้าวแล้วอีกสองชิ้นสามชิ้นที่เหลืออะไรอยู่กับอ่าแกนมันอะ แล้วผมจะเอามาเอามาใส่อันเดียวแล้วอีกสองอันสามอันจะไปซื้อที่ไหนก็เลยตัดสินใจไม่เอาครับ วันนี้ว่าจะไปซื้อ อยู่เมือง สิริเซกเตอร์น่าจะมี ตอนเอาเข้านี่สิ ดูสปริงมัน เกือบเท่าแขนอะ สุดจัด เราต้องเอาเสียมอะไรมาทำความสะอาดซองแล้วนำแล้วก็ ล้างหน่อยครับเตรียมยัดเข้าไปคืน ดูบูทมันจนหายหมดแล้ว สลักจน สลักเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับ <laughs> แบบนี้นี่เดินเอาบิดเอาบิดเอาไม่ได้นะครับต้องค้ำ ไม่งั้นหลุดไม่หลุดก็ขาดเนี่ย อันตรายครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด น่าจะเป็น รุ่นแปดรุ่นแรกนะครับ อีกาก็ปลุกแต่เช้าเลย ข้างนี้ไม่เป็นไรอะ สลักโซ่ก็ ไม่ถอนเหมือนข้างนั้นนะมีปัญหาแต่ข้างนั้นแหละ สลักโซ่ถอนตอก เข้าวันละสามสี่รอบครับ ไปเชื่อมแล้วก็ ไม่อยู่ อันนี้ว่าจะ ทำตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วจะเดินไปเชื่อมบ้านตรงนู้นครับ มีบ้านอยู่ เดินไปเชื่อมเอาแบบแน่นหนาอะไรคราวนี้ เอาให้มันตายฆ่ากันกับโซ่เส้นนี้เลยครับ ให้แก๊สเป่าออกตัดออกไปละ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆสวัสดีครับ